สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้บ่มีอีหยังดอก อ่า พอดีพี่ทำความสะอาดบ้านแล้ว พี่นึกได้เนาะ พี่เห็นกระเป๋าที่พี่ซื้อมา ใบนี้อ่าของ Coach พี่ซื้อมาตั้งสองปีแล้วเนาะจ้ะซื้อมาได้สองปีแล้วที่นี่ พี่ก็บ่เคยได้ใส่จักเทียเพราะว่า อ่า มักซื้อแต่ว่าเวลาสะพายบ่ค่อยมักสะพายกระเป๋าเนาะจ้ะสิสิบ่ค่อยสะพายกระเป๋า แต่ว่าชอบซื้อเพราะว่ามันน่ารักมัน มันก็อยากได้ อ่า อยากได้ เห็น เห็นของสวยๆงามๆมันอยากได้แล้วก็คิดว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมา แต่ที่นี่ <coughs> ใบนี้พี่ซื้อมามันได้สองปีแล้วเนาะจ้ะ พี่ก็เลยย้านมัน อ่า ย้านสภาพข้างในมันแหม พี่เก็บไว้สองปีนี่บ่ทันได้เปิดเลยเด้ พี่ยังบ่ได้เปิด อ่า เบิ่งข้างในมันเลยว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ บ่รู้ว่าหนังมันสิยังสภาพโอเคบ่ หรือว่าดีบ่หรือมันสิขาดสิผุแล้ว อันจนถุงมันอ่ะหายไปแล้วเนาะถุงถุงกระดาษแหม มันเหลือแต่อันนี้แหม ทีนี้มื้อนี้พี่ก็เลยสิเอามาเปิดเบิ่งเนาะจ้ะเอามาเปิดเบิ่ง อ่า แล้วก็ เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันว่า Coach หนังเขาเนี่ยมันสิดีบ่สภาพโอเคบ่จากที่เฮาซื้อมาทิ้งไว้แบบว่าเฮาบ่ได้ใช้ บ่ได้สะพายเลยแต่เฮาเก็บไว้ตั้ง สองปีแล้วเนาะ เฮาก็อยากรู้ว่าสภาพหนังเขาสิโอเคบ่เดี๋ยวเฮามาเปิดเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะ อันบอกก่อนเด้อจ้ะว่าบ่ได้เอามาอวดมาหยังเด้จ้ะเพราะว่าพี่ <coughs> พี่สิอัน พี่สิเบิ่งข้างในเนาะว่ากระเป๋ามันยังโอเคบ่เนาะจ้ะเพราะว่าแบรนด์นี่ ผู้ใดก็ซื้อมาใส่ได้เนาะจ้ะมันเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ต้นๆบ่แม่นราคาแพงอีหยังนะมันบ่แม่นพวก Chanel บ่แม่นพวกอ่าหลุยใบละแสนสองแสนเนาะอันนี้มันราคาบ่กี่บาทเนาะราคาแค่หลักหมื่น เดี๋ยวเฮามาเบิ่งไปนำกัน ถุงมัน ถุงไอ้ถุงกระดาษมันจะว่าหายไปไสแล้วเนาะ เพราะว่ามันนานแล้วเนาะจ้ะสภาพ ที่สิเปิดออกไว้ก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าสภาพยังโอเคบ่ ย้านมันผุแหมมันบ่ได้มันบ่ได้เคยเปิดเบิ่งเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะ สภาพ สภาพหนังก็ยัง ยังโอเคอยู่เนาะจ้ะอ่า เนี่ยพี่ซื้อมาไว้สองปีแล้วเด้พี่ยังบ่เคยแกะเคยหยังเลยเฮาก็มาเบิ่งพร้อมๆกันนี่ล่ะเนาะ อันนี้สภาพด้านนอกเนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็น <coughs> เป็นของสวยๆงามๆสำหรับผู้หญิงเนาะจ้ะเอามาแชร์กันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งข้างในว่า ข้างในนี่มันมีอิหยัง อันนี้ด้านในเนาะค่ะ ด้านใน ด้านในก็สิประมาณนี้ ใบใบใบเขาก็ยังมีอยู่เด้อ เพราะว่าพี่บ่เคยเบิ่งเลยบ่เคยแกะเนาะ ใบเขาก็จะ ใบ Coach มันก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ <coughs> พี่ก็สิใส่ของบ่แพงดอกจ้ะใส่ของแค่ราคาหลักหมื่น เพราะว่า แพงกว่านั้นก็บ่บ่ซื้อดอกจ้ะเสียดายตังค์เนาะราคาเป็นแสนเป็นหยังพี่ก็บ่ซื้อดอกพี่เสียดายตังค์ อ่า นี่มันสิมีสายให้สายสาย สายนี่เขาก็บ่ทันได้แกะเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้แกะดอกเพราะว่าพี่ยังบ่เคยใส่ก็เลยบ่ทันได้แกะเนาะ สายสะพายยาวนะคะ แบบนี้สายสะพายยาว สภาพก็ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะสองปีแล้วที่ซื้อมา พี่ยังบ่เคยแกะจักเทียหรอกยังบ่เคยสะพายเลยกระเป๋าใบนี้เนาะ อ่ามีน้องเพิ่นก็บอกว่า พี่โรดคือบ่ขายโลดเพราะว่า อันซื้อมาก็บ่ได้สะพายก็บ่ขายหรอกค่ะ เพราะว่าก็อยากก็อยากเก็บไว้ใช้เจ้าของหาได้สะพายหาได้ถือเนาะยามไปไทยไปหยัง อันนี้กระเป๋าด้านในเนาะจ้ะ กระเป๋าด้านใน ข้างในกว้างอยู่ ข้างในกว้างนะคะ เบิ่ง ข้างในกว้าง มีอันนี้ให้นำกระเป๋าอันด้านในก็มีแบบนี้ให้นำเนาะ ด้านในก็สิมีเป็นแม็ก เห็นปะจ๊ะอันนี้เป็นแม็กอ่าเป็นเป็นกระดุมแม็กเนาะ ตรงกระดุมเขาก็เดี๋ยว ตรงกระดุมเขาก็ติดไว้ให้เนาะเพราะว่าเขายังบ่ทันได้เปิดใช้งาน ก็เลยต้องติดไว้ อ่านี่ เดี๋ยว มีซิปสองซิปเด้อจ้ะซิปสองซิป สภาพถือว่า โอเคมากเลยอ่ะ ขนาดสองปีแล้วนะเนี่ย พี่ซื้อมาสองปีกว่าได้ซ้ำเนี่ย ซิปสองซิปก็สิเป็น อืม เขาก็ใส่อันนี้มาให้ซื่อๆเนาะนี่ ก็ลึกอยู่ อ่าซิปนี่เด้ซิปนี่ ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้เขาก็เก็บ เก็บของได้ ซ่อนเงินซ่อนทองซ่อนอิหยังได้เนาะจ้ะ เป็นสอง เป็นสองซิป เราตรงกลางก็สิเป็นแม็กแบบนี้ เนาะ ตรงกลางก็เป็นแม็กแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ มีแบบอ่ามันเป็นหูหิ้วน้ำใดน้ำเนาะ เป็นหูหิ้วก็ได้ หรือว่าเฮาสีสะพายก็ได้เนาะค่ะ นี่เฮาสีสะพายก็ได้ เขาให้สะอ่าเขาให้สายสะพายยาวมานำเนาะ สภาพถือว่าโอเคจ้ะ พี่ยอมรับเลยว่าสภาพถือว่าโอเค เพราะว่าหนัง หนังด้านนอก หนังด้านนอกหรือว่าหนังด้านในกะ สภาพโอเคอยู่ เพราะว่า อ่า มันบ่ มันบ่ผุเนาะ หนังพวกนี้บ่ผุบ่ขาดแหม บางอันมันสิ บางแบรนด์มันก็สิเป็นแบบว่า อ่า หนังมันสิผุเนาะ ถ้าเราเก็บไว้แบบเราบ่ได้สะพายบ่ได้อิหยังจั่งซี้แหม มันก็สิเป็นหนัง หนังลอกๆนะจ๊ะ มันสิเป็นหนังลอกๆ แต่อันนี้ของเขา ของเขายังบ่ลอกเนาะ อ่า ตรงด้านข้างมันก็เป็นแม็กนำเด้อจ้ะ นี่ด้านข้างก็เป็นแม็กให้นำ ถ้าเราสิบ่อยากให้มันใหญ่เราก็แม็กด้านข้างจั่งซี้ นี่ พี่สิใช้อยู่ประมาณสองแบรนด์เนาะ อ่า ของ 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 Coach กับของ อ่า Michael Kors เนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ต้นๆ ราคาหลักหมื่นนะ ถ้าเป็นหลักแสนนี่คือบ่ได้กินเงินพี่ดอก หลักแสนหลักอันนี้พี่บ่ได้กินเงินพี่ดอก เอาเงินไปซื้อนาดีกว่าเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นราคาหลักหมื่นพี่ก็ซื้อพวกนี้มาใช้อยู่ อ่า ซื้อมาใช้แต่ก็บ่ได้สะพายบ่ได้อิหยัง เดี๋ยวเราให้เบิ่ง ให้เบิ่ง อ่า ด้านล่าง <coughs> ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ ด้านล่าง ปุ่มด้านล่าง เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นตะ เอิ้นตุ่มมันบ่ ตุ่มด้านล่าง ก็สิประมาณนี้ อ่า สภาพถือว่าโอเคค่ะ จากสองปีที่เฮาใส่ เฮาใส่ในถุงนี่ไว้เนาะจ้ะ อ่า สภาพถือว่าโอเคมากๆเลย อ่า แบรนด์ของ Coach นะคะ เนี่ย แบรนด์นี่ แบรนด์ของ Coach อ่า พี่บ่แม่นคนใส่ของแพงดอกจ้ะ อันมื้อนี้สิอันเอาไปเก็บไว้สิสิเปิดเบิ่งนะ ก็เลยว่า เออ สิเปิดเบิ่งก็เลยเอามาเอ่อรีวิวให้น้องๆได้เบิ่งนำเนาะจ้ะ เพราะว่าเผื่อมีคนอ่าใส่แบรนด์นี้ส่วนมากคนใส่เยอะเนาะ แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์อ่าราคาถูกเนาะ ระดับต้นๆนะคนก็ใส่เยอะ ก็เลยว่า เออ มารีวิวเก็บไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่สิได้เปิดใส่ตู้ไว้เนาะ มันบ่มีหม้องไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าอ่าสถานที่มันคับแคบ มันเลยบ่มีหม้องไว้ อ่า เดี๋ยวนี้พี่ก็เลิกอ่าเลิกสั่งซื้อแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าสิเป็นคนพยายามแบบนิสัยที่ว่าชอบซื้อก็สิบ่บ่ซื้อแล้วนะจ๊ะ เก็บเงินดีกว่า เพราะว่าซื้อมาแล้วบ่ได้สะพายก็เลยบ่รู้สิซื้อมาเฮ็ดหยัง ก็สู้เราเก็บเงินดีกว่าเนาะ มันบ่จำเป็นน่ะ มันอาจสิจำเป็นอยู่สำหรับบางคนเนาะ แต่สำหรับพี่ พี่ พี่คิดว่า เออ เราเก็บเงินดีกว่านะ อ่าสะพายแค่นี้ก็โอเค เนี่ยเนาะจ้ะ ก็ เลยเอามาให้อ่า สาวๆได้เบิ่งเนาะค่ะสาวๆทุกคนนะคะที่ อ่าใช้แบรนด์นี้อยู่ พี่บอกเลยว่าแบรนด์นี้ <coughs> ถ้าเราไม่แกะ ก็ยังสภาพดีแล้วก็เก็บไว้ได้นานอยู่นะคะเก็บไว้ได้งานได้นานแล้วก็สภาพดีเนาะ สภาพโอเคเลยค่ะสภาพดีมาก เพราะว่าบออันนั้นบอ อีหยังล่ะบ่ผุบ่อีหยังจังซี่นะ อันนี้แบบว่าเออเฮามามามาแนะนำกันมาแนะนำสาวๆเนาะ มาแนะนำสาวๆเพราะว่าส่วนมากผู้หญิงเราก็จะชอบความสวยความงาม แต่พี่เฒ่าแล้วเนาะพี่เฒ่าแล้วพี่ก็ สิเลิก สิเลิกใส่ของ ที่มันบ่จำเป็นแล้วล่ะจ้ะเพราะว่า ซื้อมาแล้วจะบ่สะพายบ่ค่อยสะพายกระเป๋า บ่ค่อยได้ไปทางใด นี่ สายสะพายนะคะ นี่ใส่สายแล้วก็สิประมาณนี้ เนาะค่ะสายสะพาย สะพายได้สายก็ปรับได้นะคะสายปรับได้สั้นยาวแล้วแต่เราเลย เราจะปรับ สั้นปรับยาวตามที่เราพอใจเลยเนาะ ตามแต่เราชอบว่าจะเอาสั้นเอายาวนะคะ ก็สิประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะ ถ้าเราบ่อยาก ได้สายบ่อยากได้สายยาวเราก็ถือเอา เราก็ถือเอา ถือเอาแบบนี้ถ้าเราบ่อยากใส่สายยาว <laughs> ถือแบบนี้ นะคะถ้าบ่อยากใส่สาวบ่อยากใส่สายเนาะจ้ะ โอเคค่ะ อ่ากับประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ อ่าของ Coach นะคะ เนื้อหนังข้างในก็ยังดีสภาพหนังก็โอเคทั้งด้านนอกด้านในนะคะ สภาพหนังก็โอเคทั้งด้านนอกด้านใน อันนี้ สองปีกว่าที่พี่บอบอได้อันนั้นเนาะบ่เคยเปิดเลยบ่เคยเปิดเลยอีหลีเพิ่งเปิดเบิ่งไปพร้อมๆกันนี่ละจ้ะ เพิ่งเอามาเปิดเบิ่งไปพร้อมๆกันนี่ล่ะ เพราะว่าส่วนมากพี่ก็สิใส่มันมีหลายใบอยู่เนาะค่ะมันมีหลายใบถือนะก็เลยบ่ได้เปิดนะ โอเคค่ะคลิปนี้กะ อ่าแค่นี้ละจ้าเอามารีวิวให้เบิ่งว่า หนังของเขาดีบอเนาะจ้ะแต่ละอ่า แบรนด์นี่นะแบรนด์นี่หนังของเขาดีบอเอามารีวิวให้สาวๆได้ดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ